สวัสดีค่ะ ที่นี่นาคาบุรี ตลาดผานาคาจ้ะ
มีก็มัดมีแต่ก็ไม่ตั้ง
มาหารอเบิ่ง
เก็บมีก่อน
เสื้อผ้า
มีประมาณ
สะออนสะออนมีแต่อันงามๆพี่น้องเอ้ยเลือกบ่ถูกดอกหลายหลาย
เออม่วงก็สวย
อันนี้ผู้เลือก
ตัวเองขาวนะได้ทุกลายทุกเฉดสีเลยนี่ขนนอกมันเทียม
ใช่ก็ได้กว่า
นางกำลังเลือก
อันนี้ดอกรักนะเนี่ย ไม่ขนนอกมันเทียมในตำนานนั้นตำนานอุดร
สวย มีแต่สวยๆค่ะ เลือกบ่ถูกเลยพี่น้องเอ้ยสะออนหลาย
ไปดับยังมา
งามจนบ่จักอันสิเลือก ฮะ ตัวไหนสวย
ร้านเท่าไหร่ หาคนมาเปย์ต้องการคนเปย์ ต้องการเปย์
ต้องการคนคุย
มาพี่ถึงแม่
ตัวไหนสวยแบบติ
อันนี้ม่วงอมพานสวยอันนี้ แล้วขวาแม่แล้วใส่ได้ทุกเฉดสีเลยเนี่ย
เออ
อันนี้พี่เราดำก็เล่า
สีนั้นละสวย สีกับคุณยายน่ะสวย
เออ ม่วงอันนี้ได้งาม
อ่า สวย
อันนี้ใส่เสื้อสีขาวได้
มันเยอะแยะมาก เลือกบ่ถูกเลย สวยๆค่ะ สวยๆ หารอเสือเลาะ สุดประสานมันสิได้บ่เนี่ย เยอะแยะจนเลือกไม่ถูกเลย มันเยอะแยะมาก เยอะแยะจนเลือกไม่ถูก อันนี้ก็สวยเนาะนี่ใบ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 แม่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 เนาะ
ที่ซื้อกระเป๋าเงินอยู่ร้านใดมาเบิ่งหันวะ
สวยอ่ะ
อันใดสวย
เนี่ย
เอ็ม
มันสวยจนลวกไม่ถูกเลย
ว้าย
ตลาดค่ะผ้าบ้านนาค่ะ โอ้ยมันงามหลายงามจนเลือกบ่ถูก มึงเนี่ยเจ้ข่อยก็เลือกบ่ถูกพุ่น จกถงยางเซย <laughs> เออมันงามอีหลีจ้ะพี่น้อง มันงามหลาย
เงินมันบาง
เป๋าเงินจังได้เยก มันสวยมากค่ะ มันสวยมาก มันสวยจนลวกไม่ถูกเลย สิได้บ่นี่มื้อนี้เอา
เป็นไงครับ เห็นมารุ่นบุกเบิกอยู่แต่ว่ามัน
สิได้บ่มื้อนี้ เพราะมันเยอะแยะจังเลย น้องสาวข่อยว่าสิบ่ซื้อ
ไม่ซื้อค่ะหนูไม่ซื้ออะไรเลยนะหนูมาวันนี้หนูมาเฉยๆหนูจะพาพี่มาเฉยๆว่าสั่น
หนูจะพาพี่มาแต่ว่าพี่ยังบ่ได้แต่ว่าน้องเบิดไปหลายละ ของกินของใช้ของเล่นก็มีเอา เจ้าสิม่วนเกินไป
ไปฝากลูกหลาน
<laughs> หลานบ่ทันมีลูกก็เฒ่าเบิดแล้ว <laughs> เออ เออ สวยจริงๆ มีทุกอย่างค่ะ เข็มขัด ว้าว สวยเนาะ เครื่องเงินเครื่องทองมีหมดเลย มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง จะฮ้อนจักหน่อยไฟบ่มาเอ้ยร้อนมาก สวยค่ะสวยสรุป สรุปว่าจะได้ไหมไม่รู้จะได้ไหม มีแต่สวยๆแต่ไม่รู้จะได้อะไร บ่จักอันสิซื้อไหม พี่น้องเอ้ยมันหลายหลายจนบ่จักอันสิซื้อ ใครจะมานาค่ะ เตรียมตังมาเยอะๆนะคะ
นอนแล้วนั่งอยากนอน
เพราะมีแต่สวยๆ อืม แค่หน่อยก็มี มีทุกอย่างจริงๆ